สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Honda Stepwagon Premium Line รุ่น Top กันนะครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนเลย สวยหรูดูดีครับ แม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหลังครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาฝาท้ายไฟฟ้า ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง เรียบหรูดูดี มาต่อกันที่ภายในครับผม เรามาชมภายในกันนะครับ เป็นเบาะหนังผสมอัลคันทาร่าพวงมาลัยหนังแท้ เดิมไมล์ดิจิตอล จอมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ปุ่มกดสตาร์ท กระจกข้างไฟฟ้า นี่ครับผมจอแท้จากญี่ปุ่น มาพร้อมกล้องสามสามร้อยหกสิบชัดๆเลยครับ นี่ครับ ด้านหน้ารอบคัน ด้านหลัง มาครบ อย่างชัดครับ มีพอมาพร้อม kick sensor นะครับ ที่ออปชั่นมากกว่าเจ้าอื่น ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อโอได้นะครับ นัดดูรถจริงได้ที่โชว์รูม พรีเมียมออโต้ขอบคุณครับ